สวัสดีค่ะ รถ SUV นะคะ ราคาสุดคุ้มนะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นตัว Kia Carnival นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ เป็นเครื่อง วี หก นะคะ ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ คันนี้ตอนออกห้างใหม่ๆ ประมาณล้านกว่าบาทนะคะ ตอนนี้ขายราคาเบาๆอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสภาพนางฟ้านะคะ ท้ามาพิสูจน์นะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันนะคะ อ่า คันนี้รถสวยมากนะคะ รถปี สองพันสอง นะคะ รถ ยี่สิบ กว่าปีนะคะ สภาพนี้นะคะ หายากมากนะคะ แต่ว่าหามาได้นะคะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็รอรถยี่ห้อเกียร์นะคะ คันนี้แนะนำลูกค้านะคะว่าได้รถสวยมาก สีเดิมๆนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ภายนอกสีสวยมาก รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ ไมล์น้อยนะคะ ไมล์อ่า สี่หมื่นกว่าโลนะคะ ตอน ตอนที่ไปดูนะคะ พอแต่ว่าตอนนี้ก็คือแตะห้าหมื่นนิดละ เพราะว่าขับมานะคะ รถสวยมากนะคะ คันนี้ขายเงินสดนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวจะพาชมภายในรถนะคะ ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังโทนสี เอ่อ สีเทานะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ภายในเป็น เอ่อ เบาะหนังลายไม้ตกแต่งลายไม้เรียบหรูนะคะ ภายในค่อนข้างกว้างเบาะหมุนปรับได้นะคะ ข้อดีของรถเกียร์ก็คือที่คนนิยมนิยมซื้อกันตอนนี้ เพราะว่า อ่า ข้างในมันจะเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะคะ แล้วก็ค่อนข้างกว้าง แล้วก็ อ่า การนั่งอะไรคือนั่งสบายมาก เบาะหมุนได้ปรับได้นะคะ ประตูสไลด์สองฝั่งนะคะ เข้าออกสะดวกนะคะ ภายในจะค่อนข้างกว้างคนตัวใหญ่นั่งเข้าออกได้สะดวกสบาย ภายภายในสะอาดมากนะคะ ด้านฝั่งคนขับนะคะ ตัว ตัว เอ่อ ตัวเบาะคนขับนะคะ จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ รถคันนี้คือแบบว่าคุ้ม คุ้มค่านะคะ คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ ไมล์แค่ ปกทุกความจริงคือไมล์สี่หมื่นสี่หมื่นปลายนะคะ พอดีขับ ขับไปขับมาตอนนี้คือไมล์แตะเพิ่งแตะห้าหมื่นนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูเนาะ สภาพรถคือแบบ สภาพรถกับสภาพกับกับเลขไมล์อันนี้คือค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันนะคะ รถภายในไม่ไม่มีช้ำนะคะ สีภายนอกคือสีเดิมทั้งคันนะคะ ตัวม่าน ม่านคือสะอาดอยู่ครบนะคะ แอร์เย็นมากนะคะ ทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะคะ ใครหารุ่นนี้นะคะ เอ่อลูกค้าจะโทรมาถามทุกวันเลยว่ามีรถเกียร์ไหมมีรถเกียร์ไหมก็คือมันยังเจอสภาพที่แบบไม่ไม่สวยเราก็ไม่อยากเอาเข้าเนาะตอนนี้ก็คือ ได้มาหนึ่งคันนะคะ ก็ อยากให้ลูกค้าเข้ามาดูนะคะ เป็น SUV ราคาที่ ไม่แพงนะคะ แล้วก็น่าใช้ ขับดี ตอนออกห้างราคาล้านกว่านะคะ คันนี้ขายเงินสดนะคะ สนใจลองเข้ามาดูรถได้นะคะ รถอยู่อำเภอเมืองชลบุรีนะคะเอ่อถ้า มาไม่ถูกสามารถโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หก ห้า ห้า หก หก ห้า นะคะ หรือ ถ้ามา สามารถเปิดใน Google Map ได้นะคะว่าสันติรถบ้านชลบุรีนะคะ สามารถเอารถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสภาพมาเทิร์นได้นะคะ ยินดีรับเทิร์นรถยนต์ทุกรุ่นทุกสภาพนะคะ เดี๋ยวพาชมตัวเครื่องยนต์นะคะ ชมเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพันสี่ เป็นตัว วี หก นะคะ รถไม่เคยติดแก๊สนะคะ สภาพสวยมาก เครื่องไม่โทรมนะคะ เสียงยังแบบสวย น็อตยัง น็อตไม่มีขยับนะคะ ไฟใสมากนะคะ ใครหาอยู่แนะนำคันนี้นะคะ ภาย ภายสีภายนอกคือสี สีเดิมทั้งคันนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นสี อ่า สีน้ำตาลนะคะ ค่อนข้าง สภาพดีมากๆนะคะ ลองแวะมาชมนะคะ